ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนต้นตระกูลของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ควายไทยยกให้เขาไปอุทัยธานีนะ <laughs> จะบอกให้
แม่สาวไทย ขอฝากหัวใจของชายชายนา
ยังอยู่ที่อำเภอทับทันของอุทัยธานี
ธุรกิจต่างๆมันซวนเซคนกลับมาเลี้ยงควายกันเยอะเลย
ครับคนวัยกลางคนอยากจะกลับภูมิลำเนาผมก็แนะนำว่าขั้นแรกก็เลี้ยงสักคู่หนึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะวิถีเดิมๆก็จะกลับมา
ถ้าเลี้ยงเยอะๆอย่างนี้เดี๋ยวต้องเกินล้านแน่เลย
ใช่ครับแต่ก็ไม่ต้องกลัวนะเพิ่มปริมาณมากแล้วราคาจะถูกไม่ถูกยิ่งแพงคนเดี๋ยวนี้เลี้ยงพัฒนาดีขึ้นเมื่อก่อนขายได้เป็นหมื่นเดี๋ยวนี้ขายได้เป็นแสน
ถ้ามีคอคนมีคอควายย่อมมีรอเรือคือเรื่องราวดีๆและงองูคือเงินตราตามมาตลอดเวลาขอรับ
เมืองดีผู้คนมีใจไม่ต้องไปให้ไกลแค่อุทัยธานี เมืองพระชนกต้นราชวงศ์จักรีลุ่มสะแกกรังเมืองนี้มากมีมนต์คลังงาย
ข่าวดีๆกับพี่คำรณเชิญทุกคนอย่ามองข้ามควายเพราะดูแค่การยืนของมันก็มั่นคงแล้วมันมีสี่เท้าแต่คนเราแค่สองเท้าเท่านั้นนะ <laughs> จะบอกให้ทับทันอุทัยธานี
แกกรังเมืองนี้มากมีมนต์คลังงาย